สวัสดีครับ เจอกัน สิบเก้า เมษายนนะครับ เมื่อวานตอนเย็นก็ได้เดิน ดูต้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งแต่ป่วยมาก็ไม่ค่อยได้เดินดูนะครับ ก็มาเจอนะครับ ต้นนี้นะครับ เหมือนจะเริ่มมีหางนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้านะครับ ว่าหางจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับสำหรับใบนี้นะครับ แต่ถ้ามาแบบนี้แล้วก็อาจจะมาได้เรื่อยๆนะครับ อีกใบก็ยังไม่มีนะครับช่วงที่ไม่ได้มาดูนะครับ ก็ใบก็เละเทะนะครับ ไม่รู้โดนอะไรเยอะแยะนะครับ ใบไหม้บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันนะครับ แดดจัดนะครับ แล้วก็ดินแห้งนะครับ ทำให้ใบไหม้ไปเยอะนะครับ พอรดน้ำไม่ถึงนะครับ ความจริงวันนี้ก็ต้นหางกั้งของเรานะครับ ก็ครบหกเดือนนะครับ เดี๋ยวก็พาไปดูนะครับ แต่เมื่อวานพอดีเจอต้นมีหางนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ พวกนี้จริงเป็นก้านแดงนะครับ ต้นมีหางเมื่อกี้ก็เป็นก้านแดงนะครับ แต่ไอ้พวกหางกั้งก็ยังไม่เจอที่มีหางเลยสักต้นนะครับ ช่วงนี้ก็ไอ้ตัวร้ายนะครับ นี่ครับ คันซะด้วยนะครับ ตัวบุ้งนะครับ มากินใบนะครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวไปดูหางกั้งกันก่อนครับ หางกั้งแต่ไม่มีหาง ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ถึงอกผมแล้วครับ เมตรกว่าแล้วครับ ใบก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในถุงดำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในถุงสามคูณเก้านะครับ ย้ายออกจากถุงสองคูณหกมานะครับ ลูกค้าหายหมดแล้วนะครับตอนนี้ ต้นก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่อยากเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวโดนนะครับ จะคัน <laughs> ชุดนี้เป็นก้านแดงนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นแตงกวานะครับ ชุดนี้ใบใหญ่จริงๆครับ แตงกวา ไม่ได้เข้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ โตขึ้นมากนะครับ ถ้ามีคนมาเหมาผมจะโละขายหมดเลยนะครับ ชุดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาพวกเสียบยอดนะครับ ลงถุงดำใหญ่นะครับ มาตั้งแทนนะครับ พวกเล็กๆก็ยังมีนะครับ พวกที่อยู่ในถาดหลุมอยู่ในกระบะเพาะนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหางกั้งนะครับ ชุดนี้อายุเจ็ดเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าจะโตช้ากว่าไอ้ชุดหกเดือนนะครับ ชุดนี้มันน่าจะเบียดกันด้วยนะครับ พอเบียดกัน แย่งแสงกันนะครับ มันก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ลำต้นมันก็ไม่ได้เล็กนะครับ ลำต้นก็อวบใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ต้นหางกั้งนะครับ อายุครบหกเดือนนะครับ แล้วก็พามาดูต้นที่มีหางแล้วนะครับ ก็เจอเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็ยังเจอแค่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็มีใบเดียวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า ใบ ชุดต่อๆไปจะมีขึ้นมาอีกไหมนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ